ตำแหน่งนี้ แป้งไม่เคยรับเงินเดือนแม้แต่บาทเดียว แม้แต่บาทเดียว ไปเช็คได้เลย ไม่ว่าจะกรมสรรพากรหรือที่ไหน แต่ที่ผ่านมา ในยุคก่อนท่านอดีตนายก ในยุคก่อนแป้งมา ท่านรับเงินเดือนในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ทั้งเงินเดือนจากสมาคม และจากบริษัทไทยลีก รวมทั้งสองที่เดือนละหนึ่งล้านบาท ไม่รวมโบนัส และส่งผลจากมีการที่ร้องเรียนกันไปมาเนี่ย ส่งผลให้ทางกกท.ได้เข้าตรวจสอบการบริหารงานและทำงานในสมาคมกีฬาฟุตบอล ที่มีท่านอดีตนายกเป็นนายกสมาคม โดยมีเรื่องสำคัญคือการรับเงินเดือนของนายก และสภากรรมการว่าเหมาะสมหรือไม่ โดยการร้องเรียนดังกล่าวมีขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และต่อมาท่านอดีตนายกก็ได้ออกมาชี้แจงว่ารับเงินเดือนจริง แต่ก็บริจาคกลับให้สมาคมเป็นที่เรียบร้อย ขณะนี้เนี่ยแป้งได้ให้ฝ่ายบัญชีและการเงินหาหลักฐานว่าได้รับเงินคืนจริงเป็นจำนวน สามสิบสอง ล้านบาทหรือเปล่า พอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกท.ได้เปิดเผยว่าหลังจากกกท.ส่งเรื่องให้สำนักงานกฤษฎีกาได้ตีความ ล่าสุดกฤษฎีกาได้ส่งหนังสือตีความในเรื่องดังกล่าวกลับมาเรียบร้อยโดยยืนยันว่านายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่สามารถรับเงินเดือนหรือค่าจ้างได้ เพราะไม่ใช่ลูกจ้างของสมาคม การทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่เป็นนายกสมาคมกีฬาเป็นการอาสาเข้ามาทำงาน คำถามคือถ้ามีการคืนเงินเดือนดังกล่าว ซึ่งน่าจะมีมูลค่ารวม สามสิบสอง ล้านบาทแก่สมาคมจริง ทางสมาคมก็กำลังหาหลักฐานเพื่อจะยืนยันว่าเงินจำนวนนี้สมาคมได้รับคืนมาหรือยัง ณ ขณะวันนี้ดิฉันยังไม่พบข้อมูลที่ปรากฏว่าคืนมาแล้วต่อมานะคะ เป็นแป้งคิดว่าเป็นประเด็นที่ทุกท่านที่มาในที่นี้ต้องการจะฟังการตัดสินใจของแป้งในฐานะนายกสมาคม นั่นก็คือเคสที่คดีสยามสปอร์ตฟ้องสมาคมฟุตบอล ซึ่งศาลฎีกาได้นัดรับฟังเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา โดยบทสรุปจากคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีระหว่างสยามสปอร์ตฟ้องสมาคมฟุตบอลซึ่งศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จ่ายค่าเสียหายให้แก่สยามสปอร์ต เป็นจำนวนเงิน สามร้อยหกสิบ ล้าน สามร้อยหกสิบ ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยนับถับจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จนั้น ดอกเบี้ยแป้งคำนวณกันเล่นๆก็น่าจะ สองร้อย ล้านเนี่ยนะคะ โดยปัญหาข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนั้น เกิดในสมัยกรรมการชุดเดิม ก่อนที่ชุดใหม่จะเข้ามาทำทำงาน โดยที่ตอนแป้งเข้ามาก็ได้ทราบข้อความจากฝ่ายกฎหมายแล้วว่า ในศาลชั้นต้น สมาคมแพ้สยามสปอร์ต โดยที่ศาลชั้นต้นให้สมาคมชำระ ห้าสิบ ล้านบาทแก่สยามสปอร์ต พร้อมดอกเบี้ย และก็ศาลอุทธรณ์ให้สมาคมชำระแก่สยามสปอร์ตเป็นยอดเงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ย ตอนแป้งเข้ามาทางสมาคมได้ทำการฎีกาไปยื่นฎีกาไป แต่แป้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หลังจากแป้งรับมาปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แป้งและฝ่ายกฎหมายที่นั่งอยู่ด้านนี้ เราได้ขอส่งคำแถลงเพิ่มเติมฎีกา โดยขอความเมตตาจากศาลท่าน แล้วก็ส่งผลมาให้ แป้งไม่ทราบว่าพวกเราก็ทำเต็มความสามารถนะคะคำแถลงฎีกาฉบับนั้นเซ็นโดยแป้งและอุปนายกในขณะนั้นคือคุณปวิน ภิรมย์ภักดี แล้วก็ศาลท่านคงเมตตาก็คือตัดสินมาว่าในศาลฎีกาคำพิพากษา หก มีนาคม ให้สมาคมจ่ายค่าเสียหายให้แก่สยามสปอร์ต สามร้อยหกสิบ ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยนับถัดจากวันฟ้อง ก็ถือว่าลดเงินต้นไปได้ เก้าสิบ ล้านบาท จากศาลชั้นอุทธรณ์ส่วนอันนี้อันนี้แป้งคิดว่าทุกคนอยากฟัง จำเลยที่สองถึงสิบเก้าหมายถึงท่านอดีตนายกสมาคม และอดีตสภากรรมการ ไม่ต้องรับผิดชอบการเงินเป็นการส่วนตัว แป้งขออนุญาตเปิดคำพิพากษาอ่านตรงนี้ เพราะแป้งคิดว่าหลายท่านเข้าใจอาจจะเข้าใจผิดคำตัดสินในหน้า ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามที่โจทก์ฎีกาข้อตัดไป จำเลยที่สองหมายถึงนายกสมาคม ถึงที่ สิบเก้า สิบเก้า หมายถึงสภากรรมการ ต้องร่วมกับจำเลยที่หนึ่งรับคือสมาคมรับผิดชอบต่อโจทก์หรือไม่ โดยโจทก์หมายถึงสยามสปอร์ตฎีกาว่าจำเลยที่สองถึงที่ สิบเก้า ในฐานะกรรมการของจำเลยที่หนึ่งและส่วนตัวต้องร่วมรับผิดด้วย ซึ่งปัญหานี้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษวินิจฉัยว่าการลงมติของจำเลยที่สองถึงสิบเก้าเป็นการกระทำในขอบอำนาจหน้าที่ทั้งยังไม่ได้เป็นคู่สัญญากับโจทก์คือสยามสปอร์ต ดังนั้นจำเลยที่สองถึงสิบเก้าจึงไม่ต้องรับผิดเป็นส่วนตัว อันนี้ก็เลยเป็นข่าวที่ทุกคนจะเห็นว่า อดีตนายกและกรรมการกรรมการชุดที่แล้วไม่ต้องรับผิดส่วนตัว สามร้อยหกสิบล้านบวกดอกเบี้ย กลายเป็นหนี้สินของสมาคมที่จะต้องรีบชำระ ระหว่างนั้นแป้งอยู่ที่ต่างประเทศ ก็หลายท่านก็คงจะเห็นนะว่าแป้งลงรูป สวยงามแต่ในใจมีแต่ความ น้ำตาอยู่ในใจ ในฐานะที่แป้งเป็นนายกสมาคมที่มีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาทำงานให้กับให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แป้งเคารพต่อคำ พิพากษา ของศาลฎีกา และเมื่อศึกษาจากคำพิพากษาของศาลฎีกา ก็พบเลยว่าการบอกเลิกสัญญาสยามสปอร์ตไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้อง จึงเป็นเหตุให้สมาคมในยุคแป้งจะต้องชดใช้ค่าเสียหายในคดีนี้ อย่างไรก็ตาม จากคำพิพากษานั้นสังคมทั่วไปแฟนบอลทั่วไป รวมทั้งอีกหลายท่าน อาจจะเข้าใจผิดว่าที่อดีตนายกสมาคมและผู้บริหารสมาคมณขณะนั้นไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ ทั้งสิ้นคือจริงๆแล้วไม่ต้องรับผิดชอบชดใช้ต่อโจทก์คือสยามสปอร์ต แต่อย่างไรก็ตาม แป้ง และ ฝ่ายกฎหมายเราได้ศึกษาอย่างเด่นชัดแล้วว่า ประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์ มาตรา เจ็ดสิบหก ได้บัญญัติไว้ว่าถ้าการกระทำตามหน้าที่ ของผู้แทนของนิติบุคคล หรือผู้มีอำนาจทำการแทนนิติบุคคล เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น นิติบุคคลนั้นต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายนั้น แต่ ไม่สูญเสียสิทธิ์ ที่จะไล่เบี้ยเอาแก่ผู้ก่อความเสียหาย ดังนั้น จึงเป็นที่มาว่า วันนี้แป้งได้ตัดสินใจแล้ว ในฐานะที่แป้งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ว่าแป้ง จะนำเรื่องนี้ เข้าสู่การประชุมสภากรรมการเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วน เพื่อขอความเห็นชอบ ในการฟ้องไล่เบี้ย ตามมาตรา เจ็ดสิบหก ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แก่จำเลยที่สอง คืออดีตท่านนายกสมาคม และสภากรรมการในยุคนั้น อย่างไรก็ดี ก็ ท่านต้องทราบนะคะว่า แป้งเข้ามานี้ด้วยความตั้งใจจริงจริงๆและแป้งต้องเอ่ยว่าเมื่อหมดยุคท่านวรวี พี่ระวิโหลทองได้เชิญแป้งไปพบที่สยามสปอร์ตบอกว่าอยากให้แป้ง ลงแข่งขัน นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเมื่อแปดปีที่แล้ว โดยที่แป้งบอกว่าพี่วิคะแป้งไม่ได้เตรียมตัวและแป้งยังไม่ได้มี แป้งคิดว่าองค์ความรู้แป้งยังไม่เพียงพอ แป้งขอปฏิเสธพี่วิคืนนั้น จึงเป็นที่มาของพี่ระวิเนี่ยได้โทรหาอาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินให้ลงแทนซึ่งไม่มีการเตรียมตัวอะไรกันเลย นะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยแป้งพร้อมแล้วแป้งจึงได้เรียนทั้งพี่ระวิแล้วก็ได้มีการคุยกับ ปิ๊บ แล้วก็พี่เนวินว่าแป้งอยากจะลงด้วยความตั้งใจจริง และแป้งอยู่ท่ามกลางสิบเจ็ดปีที่แป้งผ่านมาแป้งเห็นการฟ้องร้องแป้งเห็นความขัดแย้งมากมายแป้งเข้ามาด้วยใจจริง มีแต่ความรักต่อวงการฟุตบอลไทย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้สมาคมฟุตบอลไทยซึ่งเป็นผู้ถือสิทธิ์ทีมชาติทุกชุด เป็นผู้ถือสิทธิ์ไทยลีกทุกชุดทั้งทีหนึ่งทีสองทีสาม จะล้มละลายหรือโดนยึดทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างไป แป้งถามหน่อยค่ะประชาชนชาวไทย ทนดูได้เหรอคะที่เราจะไม่มีทีมชาติไทยส่งไปแข่งใน เวทีใดเลยซีเกมที่จะเกิดขึ้นปลายปีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเราทนได้เหรอคะที่จะไม่มีฟุตบอลทีมชาติไทยหรือฟุตซอลทีมชาติไทยลงแข่งขัน เราทนได้เหรอคะที่จะเห็นไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามต้องล้มไปกับ ตาต่อหน้าต่อตาในฐานะที่ทุกท่านมาเป็นสื่อกีฬาและแฟนบอลทั่วประเทศย่อมทราบว่า เงินจำนวนสามร้อยหกสิบล้านบวกกับดอกเบี้ยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่สมาคมขณะนี้จะชำระ แป้ง ตัดสินใจว่าจะไปขอเรียนพบ กับทางคุณรวิโหลทองและทางสยามสปอร์ตเพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยเราเคารพ ในการตัดสินของศาลขณะเดียวกันแป้งเคารพ ในความรักและคุณูปการที่คุณรวิโหลทองมีต่อวงการฟุตบอลไทยสื่อมวลชนหลายท่านที่อยู่ที่นี่เติบโตมาจากสยามกีฬา ทุกคนยอมรับว่าผู้ที่ทำให้กีฬาฟุตบอลเฟื่องฟูได้ก็คือสยามกีฬา ดังนั้นเนี่ยแป้งเชื่อว่าเมื่อได้มีการพูดคุยกับทางพี่ระวิแล้วเนี่ย ก็อย่างน้อยคงจะมีการหาทางออกร่วมกันขณะเดียวกันก็คงต้องเจรจากับปาร์ตี้ที่สามคือทาง True ด้วยเพราะว่ามันเป็นสามปาร์ตี้เป็นงูกินหางกัน นี่ก็คือว่าสิ่งที่ทุกท่านถามว่าแป้งจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง ถ้าตัวแป้งตัดสินใจคือแป้งฟ้องไล่เบี้ย แต่แป้งก็ต้องการทำให้ถูกต้อง คือต้องเอามตินี้เข้าที่ประชุมสภากรรมการอย่างเร่งด่วน แป้งมาด้วยเจตนาจริงนะคะ ทุกคนคงจะเห็นใจแป้งว่า สิ่งที่แป้งเจอเนี่ย แป้งทำเต็มที่ในฐานะผู้หญิงคนแรกที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลของเอเชีย เข้ามาไม่มีอะไรเลย มีแต่นี่ แป้งไม่เคยดราม่านะ แต่ว่าแป้งคิดว่าแป้งทำผลงานมาถึงได้วันนี้ แป้งเต็มที่แล้ว แป้งแค่ขอความเห็นใจ และขอกำลังใจ จากแฟนบอลและสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคแป้ง แต่แป้งต้องมารับทุกสิ่งทุกอย่าง แป้งเป็นคนและเป็นผู้หญิง มีจิตใจทุกครั้งที่ใครเอ่ยถึงแป้งในทางไม่ดีแป้งเสียใจ แต่แป้งไม่เคยโต้ตอบใครด้วยคำพูดที่หยาบคาย หรือ sarcastic ใส่ใครเลย เพราะแป้งเชื่อมั่นในความตั้งใจจริงของแป้งที่ผ่านมา ยังไม่จบนะคะท่าน มันยังมีประเด็นพีคต่ออีกค่ะ เดี๋ยวขอร้องไห้แป๊บนึงนะ คือไม่อยากจะร้องไห้แต่ว่า มันจะอ้วกอ่ะ พูดภาษาชาวบ้านอ่ะ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ หลายท่านคงจะตกใจนะ เป็นประเด็นที่คณะตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินโดยท่านเลิศศักดิ์เนี่ยท่านได้ค้นพบ หลายท่านคงจะพูดว่าทำไมแป้งจึงนำเรื่องนี้มาเอ่ยขึ้นในเรื่องวันนี้ อันนี้เป็นประเด็นที่เก้าที่แป้งพูด นั่นก็คือ อันนี้เดี๋ยวจะอาจจะต้องขอไมค์ให้ท่านเลิศศักดิ์ช่วยแป้งนิดนึงนะคะ ขอแป้งไม่ค่อยไหวแล้ว นะคะ คงจะจำได้นะคะว่าสมาคม ได้ฟ้องสยามสปอร์ต ไปเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหนึ่ง โดยที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้สยามสปอร์ตจ่ายให้สมาคม เก้าสิบเก้า ล้านบาท และศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้อง สมาคมในสมัยที่แล้วได้ยื่นฎีกา แต่ศาลมีคำสั่งไม่รับฎีกา โดยที่สิ่งเหล่านี้มีลำดับเหตุการณ์ที่จำเป็นจะต้องเอ่ยให้สื่อมวลชนทราบ แป้งขอความกรุณาให้ทางท่านเลิศศักดิ์เป็นผู้บรรยายถึงส่วนนี้ค่ะ
ครับแต่ท่านนายกสมาคม คุณนวลพันธ์ล่ำซำแล้วก็ท่าน